สวัสดีค่ะ อยู่กับมาดามที่บ้านกันแตนะคะตำบลห้วยใต้อำเภอคูขันจังหวัดศรีสะเกษค่ะ บ้านพี่ชายนะคะ วันนี้ก็
มาเปิด YouTube อะไรตอนคืนอีกวะ
เปิดครัวนะคะตำส้มตำปูปลาร้าให้เด็กๆกินค่ะ
ก็ไปได้เนี่ย ไม่กลัวผีวิ่ง
ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ตั้งแต่มาบ้านก็มีแต่คนรอกินส้มตำฝีมือมาดาม
อีนางอย่าไปมั่ว
ก็เนี่ยแหละค่ะ เพิ่งจะได้เข้าครัววันนี้แหละค่ะ เดี๋ยวจะตำส้มตำให้เด็ก ๆกินนะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะใส่พริก
กลิ่นหอมจังวะเนี่ย
ใส่พริกใส่กระเทียมนะคะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ นี่ค่ะ อ่าส่วนประกอบหลักนะคะ
กระดามกระดาม
อันนี้ก็ปูดาปูนาดำค่ะ ดองนะคะดองน้ำปลา
ปูดา ปูดา
แล้วก็อันนี้ก็
อะไรอารมณ์ปูนีพุน
ปลาร้าค่ะแอนโชวีนะคะ ขาดไม่ได้ค่ะ อยู่ที่ไหนก็ต้องหิ้วไปด้วยนะคะ
แอนโชวี
อันนี้แม่ทำเองค่ะ ใช่ไหมแม่ทำเองใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่านะคะ มาส่องมาส่องตรงนี้มาส่องตรงนี้
ทำ ทำ ทำพิซซ่าใส่แอนโชวี
อันนี้ก็ปรุงรสแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวใส่ใส่มะนาวลงไปนิดนึง
แกงบัฟฟาโลใส่แอนโช
ใส่มะนาวลงไปหน่อยมะนาวก็สดๆจากต้นนะคะ ไปเด็ดมาเมื่อกี้โอ้ยแมง ไปเก็บมาเมื่อกี้เด็ก ๆ ก็รอกินอยู่ค่ะ หิวข้าวกันทุกคนเลย เพราะว่านี่ก็จะสองทุ่มแล้ว
อันนี้ดองสดๆเลยบอก
แล้วก็
ดองนานยังนี่
แล้วก็เดี๋ยวยำปลากระป๋องให้เด็ก
เนต
ๆ กินค่ะ
พ่อ
เด็กๆมีกันทั้งหมด
ต้นน้ำให้หนูด้วยนะจ๊ะ
เด็ก ๆ มีทั้งหมดห้าคนค่ะ ก็เดี๋ยวคลุกก่อน
ไหนไหนดูเด็กๆไหนดู
หนึ่งสองสาม
เอ๊ะเป็นน้องเบก
เด็กๆไหนหันมานี่เด็ก
มา
อ่ะเด็ก ๆ เข้ากล้องเลยลูกมีกี่คน
ๆมานี่มานี่
กล้วยกล้วยเป็นน้องเบก
เฮ้ยทำทำกล้องอย่างนี้ทำกล้องอย่างนี้ เออ
อ๋อดะเอาลงห้องหนู
หันมานี่ดิ
อ่ะชิมก่อน
เนต
อ่ะชิมชิมชิม
นี่
ใส่ปากตัวเองนะ
มือแม่เปื้อนมะนาว
นู่นมาอยู่ตรงนู้นมานำมาอยู่ตรงนู้น
ไม้นี่แม่จับมัด ดูปากตัวเองก่อน
ชิมแต่น้ำ
เออ
ชิมแต่น้ำหน่อย
อืมอร่อยเนอะ
อืมชิมดูหน่อย
อร่อยไหม
นี่เด็กๆห้าคนเอ้า
เยี่ยม
เด็กๆบอกกล้องหน่อยว่าอร่อยไหมฝีมือแม่
โอ้ย
อร่อยไหม
โนสาปรุงน้ำตาลให้ไหม
เอ็ด
เผ็ด
ไม่อะไรหรอก
เด็กๆเห็นหวานหวาน
มี มีนางบอกเผ็ด
หวานไหม
อ่า แล้วก็ใส่มะละกอเลยนะคะ
หวานไหม
อร่อยแต่เผ็ดนิดหน่อย
เผ็ดเผ็ดเผ็ดแหละ
มันหวานไหม
หัดกินเผ็ดเผ็ดไว้ลูก ใส่มะละกอไปเลยค่ะ ใส่ประมาณนี้พอ
ลองนี่
แล้วก็คลุกเลยค่ะ
ไม่ได้ ทำไมไม่ซื้อลูกอมแบบนี้ล่ะ
ใส่หมดเลย
ลูกอมรสองุ่น
มันเยอะไปเดี๋ยวมันไม่เข้าเครื่อง
โอ้ยอยู่บ้านกินจนเบื่อแล้ว
หนูเป็นคนซื้อมาให้พี่วาด้วยนะ
อม
เออเลย
อ่าอ่า
โดยเฉพาะแห้ง
เออ เราไม่มีน้ำมะขามเปียกเนาะ
มะขามมันมีอยู่
โอ้ยใส่ปลาร้าแล้วจะใส่แม่งทำไมน้ำ
เอา
เอาไหม
มะขามเปียกอีก
อืมนั่นหนึ่ง
อืม กินเบื่ออะไรนี่
เหมือนน้ำมันน้อยไปว่ะ
รสองุ่น
เหมือนมะละกอมันเยอะอะ
น้ำอะไร
ซื้อเป็นแพ็คเป็นแพ็คเป็นแพ็คเป็นแพ็
น้ำอะไรน้อยดู
น้ำปลาร้ามันน้อย
คเลย
เอาแค่นี้เลย
พี่โดมกินอันนี้ไหม
เดี๋ยวอีกพึ่ง
มะขาม
อ่ะโดมเคลียร์นี้เคลียร์ถาดมาใส่เร็ว อันนี้ใส่จานธันวาเอาจานมาใส่เร็วลูก เอาจานมาใส่มะละกอ
นู่นล้างก่อนล้างก่อนนู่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 นล้างน้ำน้ำสอง
แล้วเดี๋ยวเราเอาถาดนี้ใส่ใส่ส้มตำ
นี่ไงที่กระมังน่ะดมเลี้ยงแล้ว นี่ดิพี่พ่อพ่อล้างแล้วลุงล้างเลยตัวนั้นน่ะ
น้ำปลาร้ามันน้อยอุ้ยน้ำก็หมดแล้วเนี่ย เอาน้ำ
นั่นแหละล้างน้ำสองแล้วก็ออกมาเลยอันนั้นน้ำหนึ่งน้ำสองแล้วก็ออกมาเลย
โอ้ยมันเยอะเกินหรือเปล่า
ตัวเยอะแล้วค่ะ
ล้างไปเลย
โอ้ย
ไม่นู่นนะ
ตัวหกหมดแล้วค่ะ
มันเยอะเกินหรือเปล่ามะละกอ
นี่นะคะ
เอ้า ล้างเสร็จแล้ว
ปลากระดีนะคะ
ล้างทำไมอีก
เฮ้ย
ปลาร้าปลากระดีนะคะ อืมหอมมากเลย หอมมากเลย
ไม่บอกเนาะ
เอาเรามาล้างหน่อย
ไว้ตรงนั้นเลยมือยังไม่ล้าง
น้ำเอาไว้จุ่มมันนั้นไง
เอาจานมาเร็ว
โอ้ยเสื้อลงปู
สงสัย
คลุกเลยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาชิมเสร็จแล้วนี่อ่ะใส่จาน
โอ้ย
เดี๋ยวเราจะเอาส้มตำใส่ถาด
เผ็ดเผ็ดมือเลยให้มันพริก
ฮะ นี่ของหนูใจหนู
ออกธันวาออก
ดีนะพริกไม่โดนมือว่ะ
ออกก่อน
ใครอยากกินฝีมือมาดามนะคะ มาหามาดามนะคะ เดี๋ยวมาดามตำให้กินค่ะ
มาดามแกจะโกดแล้วโดนแกจะโกดกัดอยู่ทุ่งนา
เดี๋ยวใส่ปูอีกนะคะปูก็
มาเน็ต
วันที่ยี่สิบเจ็ดนี่ก็
มาเน็ต
นี่ค่ะ
ไปฉีดวัคซีนไปแกจะ
เออ
ตัวเล็กๆนะคะ
โกดอีก
กัดกรอบๆค่ะ
ตำให้เกี๊ยวก้าวด้วย
แกะไม่ออก
โอ้ย
ก็ใส่ไปทั้ง
แกะไม่ออกแล้วใส่ไปทั้งตัวเลยไหม
ฉันว่า
ใส่ไปทั้งนั้นแหละ
เออ
นี่อย่าไปใกล้เด้อถ้ากัดนี่เป็นโรคพิษสุนัขบ้านะนี่
อะไรเหรอ
ออกเก้าเก้าออก
แกจะโกดโดนหมากัดนู่น
แกะตรงนี้มันออกก่อนนะคะ
ใครกัด
หมาอยู่ทุ่งนาเดินไปนาไปเอารถนี่โดนหมากัด
เดี๋ยวไปแกะมันหรอกอย่างงั้นแหละใส่ไปเลย
ที่อยู่โรงเรียน
พอแล้วมั้ง
ลืมบอกว่าอย่าไปหมามันเยอะ
หนูนะชอบหนูนะตัวกินปูไอแนนน่ะตัวกินกระดอง ไอแนนน่ะชอบกินกระดอง
แต่บ้านมีหมาเลี้ยงเป็นวัวเป็นควายเลยมั้ง
ใครอยากกินฝีมือมาดามมานะคะ
ว่าหนูจะขายแล้ว
คูขันนะคะ
ขายไปแล้ว
มาดามจะย้ายสำมะโนครัวมาอยู่คูขันถาวรแล้วค่ะ
ขายไปแล้วสองตัวเหลืออยู่สาม
เอา
เอาไม่สองหน้ามาดามบ้างเหรอ
สองครก
ไปขายไปหมดแล้วเหลือเหลือสองสามตัวเอง
ออก
เดี๋ยวแม่ตำให้น้องก้าวกินน้องก้าวเอาไม่เผ็ดใช่ไหมลูก
ขายไปเลย ขายให้หมด
ขายได้เงินเยอะนะ
ธันวามาชิมแล้วลูก
ตัวละห้าร้อยไหน
มันบารุสตุ
ธันวามาชิมเร็ว
ห้าร้อยฮะ
มาชิม
มือนั่นแหละ
มันลงทุนขายลูกอมเลย
เฮ้ยไม่เอาเยอะ
หยิบเบอร์หยิบ หยิบ
นิดนึงแล้วก็ค่อยไปล้างมือ
นี่ก็ตึกวิจิวแบบ
เออเดี๋ยวค่อยล้างมือ
ยูตึกมาปีนาจะดัก
ขาดอะไรอีกลูก
หืม
เอาอะไรอีก
น้ำตาล
เผ็ด
มะนาวอีกนิดหนึ่ง
มะนาวอีกนิดนึง
เวียรสชาติไม่จัดจ้าน
มันใช่หรือเปล่าเนาะ
ใช่ดิ มาดูดิเนี่ย
ใส่ไปทั้งเปลือก
ใส่ไปเลยทั้งเปลือกด้วยนั่นแหละ
ใส่เปลือกไปด้วย
เนาะ
ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ยจอย
เจ้ยกระโนยแม่หองเงือบ
ก็มันหายหนักแล้วไง มันเลยเบาๆมันก็เลย
เอาอันนั้นไปทิ้งมันอ่ะ อันนั้นเก็บไว้
โอ้แม่ครัว
เอาไว้สั่น
เออ
นั่นทำไมไม่ปั่น
เอาแล้วไม่ต้องใส่เยอะ
ทำไมไม่ปั่นนะ
ชิมดูดิ
ทำไม
อ่ะ อันนี้ อันนี้ไปใส่ถุง อันนี้ใส่ถุง
ห้ามใช้เนาะ
เนี่ยกินได้
น้องเคลียร์อันนี้ทิ้งขยะเร็ว เอานี้ล้าง
แล้วนี่ขอกิน
เอาเร็ว เร็ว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 แล้วเอาถาดมาให้แม่ เร็วเร็ว
เอาพอแล้วมั้ง
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเท เทส้มตำเข้าอันนี้ก่อน
ดม
เทส้มตำเข้าจานก่อน
ดมเทถาดดิดม ดมเอาถาดล้างตรงนู้น
ครกนี้ไม่ขายนะคะครกนี้แจกฟรีนะคะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวชิมก่อน
อืมแจกฟรี เดี๋ยวข้อตำรวจมาทั้งโรงพักเลยเจ้า
โน้นไปล้างก่อนนะดม
เดี๋ยวก็ส่งคลิปไปให้ตำรวจ
เอาไปจุ่มเอาไปจุ่มน้ำฝั่งนู้นกระมังนู้นก่อนไหม
คอยดูนะตำรวจมาเต็มเลย
อืม
ไหนกระมังตรงไหน
นู้นกระมังนู้นน่ะ
อร่อยแล้ว
ไหน
สะอาดแล้ว
นู้นน่ะเอาเอาน้ำราด
ล้างมีดด้วยอุ๊ย
ในในบาดมือนะตอนนั้นคมนั้นน่ะ
อมไหนวันนั้นอ่ะ ยายอะไรไม่รู้นี่ นิ้วเข้าไปในนั้นเลยนี่
อ่ะ
เออ
ปาดเป็นร่องไปเลยนะ
เอาอันนี้
มามามา
มันปาดเป็นไอ้นี่ไปเลย
ล้างเร็วๆอ่ะ
เอาถาดมาเร็วๆ
มันเส้นมะละกอเลย
อ่ะ
คุณหมอต้องตัดนิ้วไปครึ่งหนึ่ง
วางไว้พื้นอ่ะ
เพราะไอ้นี่แหละไอ้แบบนี้ไอ้สีส้มนี่แหละ
เอาละครับ เอา
ไหนชิมดูหน่อย
ปลาร้าสุกไหม เดี๋ยว
แล้ว
ถ้าคุณหมอมากินด้วยนี่
ไป อันนี้จะตัก
อืม
เขาปลาร้า
ข้าวใส่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไม่สุก
เยี่ยมอร่อย
อร่อยแล้ว
เอาไปต้มอีกส้มตำไปต้มไปเจ
ไป โอเคค่ะ งั้น มาดาม
นะ
จะไปทานข้าวก่อนนะคะ ดึกแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการใช้ชีวิตในแต่ละวันนะคะ แล้วก็ enjoy eating นะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ